วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่แห่งอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการรบทางอากาศอย่างสมบูรณ์แบบ เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่มีความเร็วสูงและอาวุธทรงพลังเท่านั้น แต่ยังผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง เอ ไอ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติ และความสามารถในการรบแบบมัลติฟังก์ชัน ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคนี้การออกแบบภายนอกของเครื่องบินขับไล่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยรูปร่างที่ทันสมัยตามหลักพลศาสตร์แบบขั้นสูง ปีกที่มีลักษณะลาดเอียงเฉียบคมถูกออกแบบเพื่อให้สามารถควบคุมได้ดีในทุกความเร็ว ลำตัวมีโครงสร้างล่องหนเพื่อลดการสะท้อนจากเรดาร์ ฝาครอบคอกพิทถูกออกแบบให้มองเห็นได้รอบทิศทาง พร้อมเคลือบสารพิเศษเพื่อลดแสงสะท้อนและเพิ่มการพรางตัวระบบขับเคลื่อนของเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่พลังสูง ที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับมัค สองจุดสาม และยังสามารถบินได้ในระดับความสูงเกิน หกสิบห้าพัน ฟุต ระบบแรงขับแบบเวกเตอร์ช่วยให้เครื่องบินสามารถพลิกตัวได้ในระยะสั้นและหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผาไหม้แบบประสิทธิภาพสูงช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยความร้อน ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้นเครื่องบินรุ่นนี้สามารถรองรับภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะไกล การลาดตระเวน การคุ้มกัน หรือแม้กระทั่งการรบแบบดอกไฟในระยะประชิด อาวุธหลักประกอบด้วยจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด พร้อมระบบล็อกเป้าหมายด้วยอินฟราเรดและเรดาร์มัลติแบนด์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และเลเซอร์ได้พร้อมกันในภารกิจเดียวระบบอาวุธภายในถูกติดตั้งในช่องลำตัวเพื่อลดแรงต้านและเพิ่มความล่องหน หากต้องการสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมที่ใต้ปีกได้ด้วย ระบบควบคุมการยิงใช้ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมของศัตรูและเลือกรูปแบบการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถสั่งการผ่านหน้าจอสัมผัสในคอกพิทหรือด้วยระบบคำสั่งเสียงภายในคอกพิทเป็นแบบกระจกเต็มรูปแบบ พร้อมจอ ฮัด แบบสามมิติ และแผงควบคุมอัจฉริยะที่สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับแรงจีสูงถึง เก้าจี พร้อมระบบช่วยหายใจขั้นสูงและระบบตรวจวัดชีพจรของนักบินแบบเรียลไทม์ หากนักบินหมดสติจากแรงจี ระบบจะสั่งการนำเครื่องกลับสู่ระดับปลอดภัยโดยอัตโนมัติระบบป้องกันตนเองของเครื่องบินขับไล่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นหลัก ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเรดาร์ การปล่อยเป้าลวง ระบบรบกวนคลื่นวิทยุ และระบบหลบหลีกอัตโนมัติที่สามารถเปลี่ยนทิศทางการบินทันทีหากตรวจพบการถูกล็อกเป้าจากขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังมีโดรนขนาดเล็กที่สามารถปล่อยออกมาเพื่อรบกวนหรือเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูด้วยระบบการสื่อสารและเครือข่ายของเครื่องบินนี้รองรับการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมแบบความเร็วสูง สามารถส่งข้อมูลภาพถ่ายจากกล้องตรวจการและเรดาร์ไปยังฐานบัญชาการได้ทันที เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจแบบฝูงบินร่วมกับโดรน ยู เอฟ และเครื่องบินอื่นๆแบบไร้รอยต่อผ่านระบบเชื่อมต่อข้อมูลกลาง ทำให้ภารกิจมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกหนึ่งความน่าสนใจคือเครื่องบินขับไล่ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ เอ ไอ ร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงที่สามารถประเมินสถานการณ์รบ วิเคราะห์ข้อมูลภาคสนาม และแนะนำแนวทางการตัดสินใจให้นักบินได้แบบอัตโนมัติ ระบบนี้ยังสามารถเรียนรู้จากภารกิจที่เคยปฏิบัติมาเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการรบครั้งต่อ คอไปได้ในแง่ของการบำรุงรักษา เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถแจ้งเตือนและวิเคราะห์ปัญหาต่าง ขอได้ล่วงหน้า โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติในระบบต่างๆ และเชื่อมต่อกับคลังข้อมูลกลางเพื่อให้ช่างภาคพื้นสามารถเตรียมอุปกรณ์และอะไหล่ไว้ล่วงหน้าได้ ทำให้ลดระยะเวลาการจอดซ่อมและเพิ่มเวลาในการปฏิบัติงานในสนามด้านความปลอดภัย ยังมีระบบดีดตัวขั้นสูงที่สามารถพานักบินออกจากเครื่องได้ภายในเวลาไม่ถึง ศูนย์จุดแปด วินาที และปรับระดับการยิงเบาะตามทิศทางและความเร็วของเครื่องบินในขณะนั้น รวมถึงมีอุปกรณ์ชีวภาพติดตัวนักบินทั้งระบบออกซิเจนสำรอง เครื่องกรองอากาศ และอุปกรณ์เอาตัวรอดสำหรับพื้นที่ภูเขา ป่า หรือทะเลจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่าเครื่องบินขับไล่แห่งปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการโจมตีทางอากาศ แต่เป็นแพลตฟอร์มการรบอัจฉริยะที่รวมเทคโนโลยีแห่งอนาคตไว้อย่างครบครัน มีทั้งความเร็ว ความแม่นยำ ความปลอดภัย และความสามารถในการปรับตัวต่อสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างยอดเยี่ยมหากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่ๆ เครื่องบิน รถถัง อาวุธล้ำสมัย หรืออุปกรณ์ยุทโธปกรณ์สุดไฮเทค อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Rev and Rid ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมหากคุณต้องการเวอร์ชัน อังกฤษ เกาหลี หรืออาหรับิก รวมถึงปรับเนื้อหาให้เหมาะกับ เอฟ สามสิบห้า เจ ยี่สิบ หรือเครื่องบินรบเฉพาะรุ่น แจ้งมาได้เลยครับ ผมยินดีจัดให้ครบทุกความต้องการ